รายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ
ใช้เสียงขนาดนี้กำลังดี
พบกับท่านผู้ฟังอีกคำรบหนึ่งนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็คงเป็นปริศนาธรรม กงอันหรือโกอานนะครับ กงอันหรือโกอานวันนี้ก็ยังคงเป็น เรื่องราวของ เอ่อเอ่อโทษครับเป็นเป็นสโลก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 ธรรม ของปรมาจารย์ไว้หลางโทษครับปรมาจารย์ฮวงโป ประมาณฮวงโปซึ่งผมก็ได้พูดมาแล้วเออเออ เออเป็น นับเป็นเดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นข้อที่เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ถึงเจ็ดถึงแปดร้อยสอง เจ็ดร้อยเก้าสิบสามถึงแปดร้อยสองนะครับ ข้อ เจ็ดร้อยเก้าสิบสามชื่อว่าความขยันอย่างกระตือรือร้น ความขยันอย่างกระตือรือร้นนะครับ มีผู้ถามปรมาจารย์ฮวงโปว่าอะไรคือความหมายความขยันอย่างกระตือรือร้น ปรมาจารย์ฮวงโปตอบดังนี้ ความขยันอย่างกระตือรือร้นมีที่มีรูปแห่งการ ประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ถึงที่สุดนั้น คือความรู้สึก แตกต่างกันเป็นคู่คู่ เช่นกายของฉันใจของฉันเป็นต้น ได้หมดไปจากใจของพวกเธอโดยสิ้นเชิงนั่นเอง นี่คือข้อที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสามนะครับความขยันอย่างกระตือรือร้น มีผู้ถามประมาณมงโจว่าอะไรคือความหมาย คำว่าความขยันอย่างกระตือรือร้น ปรมาจารย์ฮวงโปตอบนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเอาเรื่องทางโลกียะมา ถามท่านปรมาจารย์โต แต่ทางโลกุตระแล้วไม่มีคำขยันหรือไม่ขยันนะครับ เป็นสิ่งคู่ นะครับเป็นสิ่งคู่ อย่าง ที่มีรูปแห่งการประ ประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ถึงที่สุดคือความที่ ความรู้สึกแตกต่างกันเป็นคู่ กายของฉัน ใจของฉันไอ้พวกนี้มันจะมีใจของฉันกายของฉันคิดเอาเองว่า กายนี้เป็นของฉันใจนี้เป็นของฉัน เออเพราะฉะนั้น ความขยันอย่างกระตือรือร้นก็หมายถึง ได้หมดออกไปจากจิต โดยสิ้นเชิงนะครับ หมดความกล้าหมดความกลัวหมดความขยันหมดความหมดความ ขี้เกียจนะครับ มาเป็นเป็นภาษาเป็นคำพูดเท่านั้น เราอย่าไป ใส่ใจ กับภาษาและคำพูด ให้ยึดหลักที่ว่า ของจริงนิ่งเป็นใบ้นะครับที่พูดได้นั้นของมายา นะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ความขยันอย่าง กระตือรือร้นนะครับ ในทันทีที่พวกเธอเริ่มแสวงหาอะไรบางอย่าง ภายนอกจากจิตของเธอเองเธอพวกเธอย่อมเป็นเหมือนกสิราชา เป็นพระราชาองค์หนึ่งนะครับในตำนานของพุทธศาสนา ผู้เมาด้วยการล่าเนื้อ แต่พอพวกเธอห้ามกันจิตของพวกเธอ เสียไป จากการท่องเที่ยวไป ภายนอกตัวมันเองเท่านั้น เธอเป็นกษัตริย์กสันติฤาษีองค์หนึ่งขึ้นมาแล้ว ไม่มีกายไม่มีจิตนี่คือทางของพุทธะทั้งหลาย นี่ก็เป็นตรงกับคำสอนของปรมาณ้วยหลางที่ว่ากายก็ไม่มีจิตก็ไม่มีฝุ่นละอองก็จับอะไรไม่ได้ กิเลสก็ลงไม่ได้เพราะมันไม่มีกายมีจิตนะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดร้อย เก้าสิบห้า ชื่อว่าการมีอยู่ไม่มีอยู่เกิดจากความคิดปรุงแต่งเป็นตอนที่หนึ่งนะครับ มีผู้ถาม ปรมาจารย์ ฮวงโปว่าถ้ากระผมปฏิบัติทางนี้ และเว้นขาดจากกรรมวิธีต่างๆทางสติปัญญา และการปรุงแต่งเสียให้หมดสิ้นกระผมจะเป็นผู้เที่ยว กระผมจะเป็นผู้เที่ยว เป็นผู้เที่ยงต่อการบรรลุ ถึงจุดหมายปลายทางหรือไม่ปรมาจารย์ฮวงโปตอบดังนี้การไม่ใช้สติปัญญาอะไร เลยนั้น เป็นการปฏิบัติตามทางนี้อยู่แล้ว ทำไมจะต้องพูดถึงการบรรลุหรือการไม่บรรลุเช่นนี้กันอีกเล่า นี่คือหัวข้อที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า การมีอยู่ไม่มีอยู่เกิดจากความคิดปรุงแต่งนะครับ ตอนที่หนึ่งต่อไปตอนที่สอง ข้อที่เก้า เจ็ดร้อยเก้าสิบหก การ การมีอยู่ ไม่มีอยู่เกิดจากความคิดปรุงแต่งตอนที่สองนะครับ เรื่องมันมีอย่างนี้คือเมื่อมีความคิดถึงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนั่นก็คือเราย่อมสร้างความมีอยู่ ของตัวตนอย่างใดอย่างหนึ่ง ขึ้นมาอย่างหนึ่ง และโดยการคิดถึงความไม่มีอะไร เราย่อมสร้างความมีอยู่ ของความไม่มีอะไรขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง ขอให้ความคิดผิดๆเช่นนี้ จงสูญสิ้นไปจากความคิดโดยเด็ดขาดเถิด แล้วก็จะ แล้ว แล้ว ก็จะไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ให้เธอ เที่ยวแสวงหาอีกต่อไปนะครับ นี่คือข้อที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบหก เจ็ดร้อยเก้าสิบหกนะครับ การมีอยู่การไม่มีอยู่เกิดจากความคิดปรุงแต่งเป็นตอนที่สองนะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดร้อย เก้าสิบเจ็ด จงก้าวข้ามโลกทั้งสาม จงก้าวข้ามโลกทั้งสาม มีผู้ถามปรมาจารย์ฮวงโปว่าการก้าว การข้ามขึ้นพ้นจากโลกทั้งสาม หมายความว่าอย่างไร ปรมาจารย์ฮวงโปตอบดังนี้ การข้ามขึ้นพ้นจากโลกทั้งสาม คือ ปรมาจารย์ตอบดังนี้การก้าว ข้ามขึ้นพ้นจากโลกทั้งสามคือการมาพบรูปภพอรูปภพ เล็งถึงการขึ้นอยู่เหนือความเป็นของคู่แห่งความดีและความชั่ว พุทธะทั้งหลายอุบัติขึ้นในโลกก็โดยประสงค์จะนำความสิ้นสุดให้แก่ปรากฏการณ์ทั้งหลาย ที่เป็นทางด้านกามภพรูปภพอรูปภพ นี่คือข้อที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่อไปข้อ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด จงก้าวข้ามโลกทั้งสาม ตอนที่สองนะครับ สำหรับพวกเธอก็เหมือนกันโลกทั้งสามจะดับหายไปถ้าเธอได้บรรลุถึงขั้นที่สูงที่อยู่เหนือความคิด สำหรับพวกเธอก็เหมือนกันโลกทั้งสามจะดับหายไปถ้าเธอได้บรรลุถึงขั้นที่อยู่เหนือความคิดโดยทำนองตรงกันข้ามถ้าพวกเธอยังคงยึดเหนี่ยวอยู่ในความสังเกตเห็นว่ายังมีอะไรบ้างแม้จะเล็กเท่ากับเศษหนึ่งส่วนร้อย ของธุลีในฝักธุลีในฝักธุลี ของธุลีเม็ดหนึ่งก็ตาม อาจตั้งอยู่ได้โดยความเป็นตัวเป็นตนอยู่ดังนี้แล้ว แม้จะเล็กเท่าเศษ หนึ่ง ส่วนร้อย ในทำนองตรงกันข้ามถ้าพวกเธอยังคงยึดเหนี่ยวอยู่ในความสังเกตเห็นว่ายังมีอะไรบ้างแม้จะเล็กเท่าเศษหนึ่งส่วนร้อยของธุลีเม็ดหนึ่งก็ตามอาจตั้งอยู่ได้โดยความเป็นตัวตนอยู่อย่างนี้แล้วต่อให้ความเชี่ยวชาญแตกฉานอย่างสมบูรณ์ในคัมภีร์ฝ่ายมหายานทั้งหมด ก็ยังล้มเหลวอย่าต่อการที่จะช่วยเธอ ให้เอาชนะเหนือโลกทั้งสามได้อยู่ นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เจ็ดร้อยเก้านะครับ ครับ เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเก้านะครับ เจ็ดร้อยเก้า เก้าหน้านะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าธรรมะแห่งจิตหนึ่ง เนื่องจากจิตคือพุทธะหมายถึงสิ่งสูงสุดมันย่อมรวมทุกสิ่งเข้าไว้ด้วยกันด้วยมันนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ใน ซึ่งเป็นสัตว์เลื้อยคลานอยู่ด้วยอกและแมลงต่างๆเป็นที่สุดในเบื้องต่ำสิ่งเหล่านั้นทุกสิ่งย่อมมีส่วนแห่งธรรมชาติของความเป็นสุขเป็นทุกข์ เป็น เป็นสุขเป็นทุกข์ ของ สิ่งเหล่านั้นทุกสิ่งย่อมมีส่วนแห่งธรรมชาติของความเป็นพุทธะเท่ากันหมดและทุกๆสิ่งนี้มีเนื้อหา เป็นอันเดียวกันกับจิตหนึ่งนั้นดังนั้นเมื่อท่านโพธิธรรมได้มาถึงประเทศจีนท่านมิได้ถ่ายทอดธรรมอะไรแต่อย่างใดนอกจากธรรมะจาก ของพระพุทธองค์ นอกจากธรรมะแห่งจิตหนึ่งนี้เท่านั้น นี่คือข้อเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าต่อไปข้อแปดร้อย เวนยสัตว์มีพุทธภาวะอยู่แล้ว ท่านโพธิธรรมได้ชี้ตรงไปยังความจริงที่ว่าเวนยสัตว์ทั้งหลาย ได้เป็นสิ่งที่มีเนื้อหาอันเดียวกับพุทธะอยู่ตลอดเวลาแล้ว ท่าน โพธิท่านโพธิธรรม มิได้ปฏิบัติตามวิธีทางแห่ง การยอมรับการบรรลุ ผิดๆของคนเหล่าโน้น แต่ละคนนะครับ ท่านโพธิธรรม มิได้ ปฏิบัติตามวิถีการบรรลุผิดๆของคนเหล่าโน้นแต่ประการใดเลย และถ้าพวกเธอเพียงแต่สามารถทำความเข้าใจ จิตของเธอเองนี้ให้สำเร็จแล้วค้นหาธรรมชาติอันแท้จริงเธอได้ ด้วยความเข้าใจอันนั้นเท่านั้นมันก็จะเป็นที่แน่นอนว่าไม่มีอะไรที่พวกเธอต้องแสวงหาแต่อย่างใดเลย นี่คือเวนยสัตว์เป็นอัน เดียวกัน กับพระพุทธเจ้านะครับ ต่อไปข้อที่แปดร้อยหนึ่ง แปดร้อยหนึ่งว่าดังนี้นะครับ มัคคาแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายวงเล็บหนึ่งนะครับ มีผู้ถามประมาณประมาจารย์ฮวงโปว่า ถ้าเป็นดังนั้นคนเราควรทำความเข้าใจในจิตของตนเองให้สำเร็จได้อย่างไร ปรมาจารย์ฮวงโปตอบดังนี้ ก็ไอ้สิ่งที่ถามปัญหาที่ออกมานั่นแหละคือจิตของเธอเองแล้วล่ะ อืม ก็ไอ้สิ่งที่ถูกถามถึงปัญหา ที่ออกมานั่นแหละคือจิตของเธอเองล่ะแต่ถ้าเธอทำความสงบอยู่จริงๆและละเว้นขาดจากการคิดปรุงแต่งซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวของจิตแม้ ที่น้อยที่สุดและเสียให้ได้จริงๆแล้ว ตัวแท้ของมันก็จะปรากฏออกมาเป็นความว่างแล้วเธอจะได้พบว่ามันเป็นสิ่งที่ปราศจากรูปมันไม่มีกินเนื้อที่อะไร อะไรที่ไหน ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวของจิตแม้ที่น้อยที่สุดเสียให้ได้จริงๆแล้วตัวแท้ ของมันก็จะปรากฏออกมาเป็นความว่างแล้วเธอจะได้พบว่ามันเป็นสิ่งที่ปราศจากรูป มันมิได้กินเนื้อที่อะไรในที่ไหนแม้จุดเดียวและมิได้ตกลงสู่การบัญญัติว่าเป็นพวกที่มีความเป็นอยู่หรือไม่มีความเป็นอยู่แต่อย่างใดเลย นี่คือข้อที่แปดร้อยหนึ่งนะครับต่อไปข้อสุดท้ายข้อแปดร้อยสองมรรคาแห่งพุทธเจ้าทั้งหลาย ตอนที่สองนะครับเมื่อกี้ตอนที่หนึ่ง เพราะเหตุที่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกต่อมันไม่ได้ทางอายตนะท่านโพธิธรรมจึงกล่าวว่าจิตซึ่งเป็นธรรมชาติแท้ของคนเหล่านั้น เป็นคันซึ่งมิได้มีใครทำให้เกิดขึ้นและ เป็นสิ่งที่มิอาจทำลายได้ ในการปฏิบัติ ในการทำปริยาตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้นมันเปลี่ยนรูปตัวมันเองออกมาเป็นปรากฏการณ์ผิดๆนั่นก็คือ ออกมาเป็นปรากฏการณ์ผิดๆนะครับเช่น เป็นธรรม มันปรากฏออกมาเป็นปรากฏการณ์ต่างๆนะมากมายนะครับปรากฏการณ์ที่เราเห็นที่แวดล้อมตัวเราอยู่นี่นั่นเองนะครับ ฝนตกแดดออกฟ้าร้องฟ้าผ่า ฝุ่นละอองคนรวยคนจนปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้น ตามภาษาตามคำพูดนั่นเองนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ ผมก็ขอยุติ เพียงแค่นี้นะครับ ท่านผู้ใด ที่อยากจะสอบถามอยากจะสนทนาธรรมหรือมีข้องข้อข้องใจที่จะ แลกเปลี่ยนนะครับ วิธีแก้ไข ความ ขุ่นข้องหมองใจปัญหาอุปสรรคอะไรเนี่ย ยินดีนะครับ ติดต่อผมที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ